โอเคทุกคนตอนนี้เรากลับมาที่ชั้นหนึ่งร้อยแล้วนะครับผมโอเคแบบว่าจุดสูงสุดของมันคือหกหกหก
อ่า ตอนนี้หนึ่งร้อย
ตอนนี้เรา หนึ่งร้อยแล้วก็ขาดอีกประมาณเท่าไหร่ห้าร้อย ห้าร้อยกว่านิดๆโอเคเราก็มาได้ดูดูใดใดดู
อ่า อ่าใช่ <laughs>
ดูในส่วนของห้องเรียนนะครับเอ
อ่า
อ อันนี้คือห้องวิทยาศาสตร์แน่นอนนะครับ
ห้องแลบเขาเรียกห้องแลบ
แล้วก็ยังมีพี่ชายคนดีคนเดิม
อ้าว พี่ไม่ไปนั่งข้างนอกเอามานั่งข้างในเหรอ
เออเข้ามาหลบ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 อะไรเราพูดไม่ถูกเฮ้ย
หลบ เออ
นี่คืออะไรอ่ะ
นกนกอีกาอีกามอกนะ
ไม่ใช่นกอินทรีนะ
<laughs> ไม่น่าใช่ละ
ไม่ใช่นะโอเคนี้
เฮ้ย มีหุ่นไอ้นี่แหละเขาเรียกว่าหุ่นหุ่นหุ่นอาจารย์ใหญ่
หุ่นอาจารย์ใหญ่อันนี้อาจารย์ใหญ่อันนี้รองผอ
อ่าฮะ
<laughs> เฮ้ยทำไมเขาหันหลังวะ
พ่อหันหลังมาเฮ้ย
ฮะ ฮะ
ถ้าของกระดูกนะเฮ้ย
<laughs> เฮ้ยเขามีไอ้นี่เอาไว้ตำน้ำพริกกันในห้องเรียนด้วยเหรอวะ
ไม่ใช่มันไอ้นี่ที่ทำชาเขียว
อ๋ออ๋อไม่ใช่มันอุปกรณ์ทางวิทยาศาสตร์ผมคิดว่ามันก็ไม่มีอะไรที่มัน
อ๋อ
ผิดปกตินะเพราะว่าอันนี้อันแรกทุกคนช่วยกันดูนะ
เออปกติทุกอย่างครับ ใจยับ
ก็พวกสายพันธุ์ของแมลง
อืม
โอเคไม่มีอะไรข้างนงข้างนอกปลอดพงปลอดภัย
ตามนั้นเออ ปกติปกติ
ไปงั้นผมคิดว่าเราไปกันต่อได้
ครับ
ถ้าถูกต้องจะต้องเป็นอะไรครับ
เท่าไหร่อ่ะไม่รู้
หนึ่งศูนย์อะไรครับ
หนึ่งศูนย์หนึ่งวะ
ปึ้งปึ้ง
ตาแนวอ่าโอเคถูกต้องหยับ
โอเค ก็ยังมีอีกาเหมือนเดิมเพิ่มเติมเดี๋ยวบอก
ประมาณนี้
แล้วก็มีใครอีก ไอ้กล่องเหลืองๆนี่มันมีอยู่แล้ววะ มีอยู่แล้วเนาะ
ไม่รู้อ่ะไม่แน่ใจอ่ะมันจะไอ้นี่ขนาดนี้ละไม่ละมั้ง
อันนี้อ่ะ ทำไมอันนี้มันมีน้อยจังอ่ะเฮ้ย
โอ้ย
คืออะไรก็ว่าอยู่ว่าทำไมเอ้าเฮ้ย
โอ้ย โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวตดแลบไป ผิดปกติ ผิดปกตินะ แมลง
ตดแลบเลย
ตกใจตกใจตกใจไม่คิดว่ามันจะมีอะไรพุ่งออกมาคิดว่ามันโผล่มารอบเดียวอะเต็มที่อะถูกว่า
อ่าใช่
โอเคทุกคน
จดแล้วคุณด้วย
ช่วยกันดูช่วยกันดูช่วยกันดู
อ่า
โอเคอันนี้รองผอกับอาจารย์ใหญ่โอเค
ประมาณนั้นมีอาจารย์เล็กไหม
ไม่มีอาอาจารย์เล็ก
ประมาณเฮ้ยตอนนั้นมีโน้ตบุ๊กป่ะ
อ๋อ มีมีมีข้างหลังนี้มีอะไรเปล่าผมห่วงเนี่ยแหละ
จริง
โอเคข้างนอกมีอะไรไต่เยอะแยะเยอะแยะเฮ้ย
โรงเรียนเราอยู่ในป่าใช่ไหม
คือแบบว่าอุดมสมบูรณ์
อ๋อ โอ้ย
อ้าว
เอ้านกจริงอ่ะ
มันไม่
ไม่ใช่แหละ
ผิดปกติ
เออบินมาจากไหนเนี่ยน้อง
เอ้ย
ไอ้
ไปไปทุกคนกลับว่ะ
ไปไปไปกลับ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 
ผมตกใจอาจอาจจะเป็นเมียของไอ้ตัวนี้ก็ได้
อ๋อเอาตามหาตามหาอยู่
ดูตามันดิ
ตาปูดเหมือนกันเลย
เออตาเอ้า
เอ้า
มันขยับได้หมดเลย
เอ้า ต้อง
ต้องกลับใช่ไหม
ต้องไปทางไหนอ่ะ
ทางนี้ทางนี้แหละกลับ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 
โอเคโอเค
ไข่ตุ๋นลูกพ่อ
อืมไข่ตุน โอ้ย <laughs> ไม่ไหว
โอเคตามันไม่ถลนออกมาแล้ว
อย่ามองพวกเขา
พวกเขา พวกเขาหมายถึงพวกไหน
ตัวไรวะ
เฮ้ย
เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ
เฮ้ยคือไม่ได้จะมอง
เฮ้ย
สิ่งมีชีวิตนั้นดูขี้อาย โอเคอย่ามองพวกเขา
โอเค เอาก้มลงก้มลงต้องก้มอย่ามองนะ
แล้วเราจะต้องเดินขึ้นลิฟต์ยังไงวะ
แล้วก็ต้องดูทางเอออย่างนี้แหละเออ
โอเคโอเค ใช้จิตสัมผัส เฮ้ยแต่ มันก็มีความอยากรู้เนาะ
เอออย่าดีกว่า
โอเคอุ้ยทางนี้ไปไม่ได้อุ้ย
ก้มลงก้มลงก้มไว้ก้มไว้เออก้มต่ำไว้ ทางนู้นนู้นเออ
เงาใครอะครับ
อย่า ก้มก้มก้ม
อุ้ยอุ้ยมันมีข้างนอกด้วยค่ะ
โอ้ยไปไปไปวิ่งไป
คุณผู้ชมค่ะมันมีข้างนอกเดินอยู่ข้างนอกว้าย
เฮ้ย เดินถอยหลังเดินถอยหลังไป
ตึ๊ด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 ฉันเป็นไมเคิลแจ็คสันและฉันต้องกลับทางไหน ผิดปกติย้อนกลับทางเดิม
ไป ไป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 เลยไปเลย อย่าฟังใช้อย่าฟังใช้สายตา
เฮ้ยนี่หนึ่งหกหกแล้ว
อย่าฟังใช้สายตาค้นหาพวกเขา
อย่าฟังเสียงแต่ใช้สายตาเอ้า พูดที่ที่ไหนอ่ะ
อะไรวะ
เฮ้ย อุ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้ my god คืออะไรอ่ะโอ้โห อุ้ย อย่าอะไรนะอย่าอย่าฟังเสียง
ไฟมันไปไหน มันกลับตาลปัดไปหมดเลยอะ
ใช้สายตา ค้นหาพวกเขาทุกคนดูไอ้นี่พวกตู้อะไรมันไปอยู่ข้างบนได้ไงวะ
เออ
มันเหมือนโลก โลกกลับหัวเหรอ
เออ
อย่าฟังเสียง เฮ้า
ว้า
เป็นไรอ่ะ
เออเป็นไรอ่ะ
เขาบอกเองว่าอย่าฟังเสียง
เอ้า เฮ้ย
เอ้า
อะไรอ่ะ
อยู่ดีสลบว่ะ ดีโอ้โหเกิดอะไรขึ้นอีกแล้ว
อันนี้คือตัวเราครับ
ยืนอยู่คนเดียว
มีตัวอะไรมองเราอยู่
แล้วใครแล้วใครแล้วใครมันมองอยู่วะ
แล้วเราใส่หมวกอะไรน่ะ
ใส่หมวกพระราชา เฮ้ยมีคนมองจากหลายที่เลยอะ
เออ
ไม่รู้ว่ามีหลายคนหรือเปล่า อันนี้คืออะไรอะแป้งลบกระดานเหรอ
เออ
ใครมันอยู่ข้างนอกวะ
เออ
เฮ้ย
เฮ้ย
ตัวไรเรา
โยนแปรง ต้องโยนแปรงใส่เปล่า มันเราต้องฟังเสียงแล้วก็โยนแปรงใส่ผมว่าใช่
โอเค
ถือแปรงไว้ก่อนดิ
แล้วมันมันมัน มันฝั่งไหนวะ
เออ ไหนอ่ะ
มันจะมาฝั่งไหนอ่ะ
เออ ฮ่า
คือสิบข้าง เฮ้ยนี่นี่เหรอ
เออ
โยนแปลง โอเค
อ่าโอเค
โอ้
หยิบแปะถือแปรงไว้ก่อนถือแปรงไว้ก่อนเชื่อผม
โอเคต้องดู โอเคโหทุกคนมันโอ้โหแล้วใครจะมองโอ้โห สายตาสอดส่องใครหยิบแปรงไว้ หยิบแปรงไว้รอเลย อยู่ไหนวะ โอ้ยมัน เฮ้ยหนูเหรอหนูเหรอ
นี่แน่
เออหยิบมา
หยิบไปก่อนเออหยิบไปก่อนสวยนั่นแหละ
ไหนอยู่ไหน ชั้นบนชั้นล่างชั้นบนชั้นล่างทุกคนต้อง ข้างบนเหรอเออเราเคลี้ยงแรงจังวะ
เออหยิบไปก่อน ตึงไง
ชั้นบนชั้นล่างชั้นบนชั้นล่าง
ซ้าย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 
ซ้ายเหรอ
นี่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  ใช่ปะ ผมตาฝาดเหรอวะ
ไหนวะ เฮ้ยมันมาแล้ว
โอ๊ย มาทำไมล่ะเว้ย
ไอ้ ผีบ้า
อาผีบ้าไอผีบ้า
ไหนวะ
อาผีบ้า
เฮ้ยนั่นเหรอ
นี่แน่
นี่แน่
อาผีบ้า
อย่ามาหลอกอย่ามาเล่นลิ้น
เอออย่าเล่นลิ้นนะ
ผีประจำโรงเรียนเหรอวะเนี่ย
บ้า
อยู่ตรงไหนวะ เดี๋ยวเอาดีๆเอาดีตั้งสติทุกคนช่วยกันดูนะมันมืดหน่อย แล้วคือเราไม่ได้ใส่หูฟังด้วยไง
อืม
อ๋ออยากฟังเสียงที่เขาบอกไงเขาบอกอยากฟังเสียงใช่ป่ะ
ใช้สายตาเออ
โอ้โหแล้วสายตาตาจะบอดอยู่แล้วเนี่ย ไหนวะ อ๋อนู่นเหรอ โอ้โหตาดำปีตาดำป
เออีตาดำปีเลยวะ
ไหนวะบนล่างบนล่างกลางเช็ค นู่นข้างบนเหรอ อืมแม่นแม่นอยู่แม่นอยู่
สว ย
โอ้โห
เฮ้ยอย่าบะ
อุ้ยมันมันไม่ได้มาทีละตัวเหรอ
แสดงว่าเราต้องหยิบปุ๊บเราโยนแล้วเราก็ต้องหันดูเร็วๆ
หาต่อเลยโอเค โหละมืดอย่างนี้
นี่นี่ล่างว่าไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นหน้าต่าง มองยากจัดเลยวะ
นู่นนู่นนู่น
ต้องดูต้องดูต้องดู ไม่ได้มีตัวเดียว
โอเคไป
ฝั่งละตัวปะ
ไหนวะ โหแล้วมันขาวดำอุ้ยอุ้ยอุ้ย ต้องดูให้ดีนะทุกคนอาจจะต้องใช้สมาธิ นั่นไงโอ้โหแอบอยู่ เฮ้ยจะหมดยังวะ ต้องปาทั้งหมดกี่ตัววะ
เออ
โอ้ยข้างบน โอ้ย
แล้วเนี่ย
สลัมยา
สลัมยางช่วยด้วย
สลัมยา
สลัมยาง
สลัมยา สลัมยา
สลัมยาง
สลัมยา สลัมยา
สลัมยา
ไม่หมดสักทีวะ
เออ
โอ้สลัมยา
สลัมยาอย่านะเว้ย ไหนวะ สลัมยาอยู่ไหนเนี่ยสลัมยา
เฮ้ย
สลัมยา
เฮ้ยอย่าเงียบแบบนี้เฮ้ยไม่เจอเลยอ่ะ
เออ
นู่นเหรอ
สลัมยา
อันต่อไปมา
สลัมยาอยู่ไหน
เฮ้ย เฮ้ยนี่ไง
สลัมยา นี่ไง
ไหนวะ เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอย่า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 
ไหนโอ้โห ก็คือเขาเล่นกันสี่คน แต่ฉันเล่นคนเดียว
เอออ๋อคนละคนละมุมไงใช่
คนละมุมไง เช็คก่อน วะ เฮ้ยคุณช่วยผมดูด้วย
เออมันน้องไอ้มันตาจะบอดแล้วเนี่ย
เฮ้ยดู
ตาจะบอดแล้ววะ
แล้วมันขาวดำด้วยโอ้โหโอ้โหโอ้ยไม่มี
มองโคตรยากเลยวะ เอ้า จะปล่อยพลังขึ้นเต่าเหรอ
เอาไปโอเค
ทันเร็ว <laughs> เออ
มองยากจัดเลยทุกคน ต้องมองกับขึ้นลง
อะไรวะตรงไหนวะ
มันพูดอะไรวะอุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ย โอ้ย อุ้ยอ่ะอ่ะ
อุ้ย
สลับยัง เออ ไปเร็วๆเลย
เฮ้ย
เออ
อะไรวะ
หยิบยังเนี่ย
ยัง หยิบดิหยิบ อุ้ยโอ้ยหัวโผล่มา
ซ้ายเปล่าหลังระวัง แล้วหลังระวังหลังระวังหลัง
กำลังหมุนไปอยู่ ไหนวะ
หลังเข้าเปล่า
แล้วเนี่ยหมุนน่าจะครบหลังละ เฮ้ย
ไปหยิบเสร็จแล้วดูตัวอื่นเร็ว
สายตาไม่ดีด้วยดิ
เออ
เฮ้ย
เออ
เร็ว ไหนวะ
reflex ไว้ไว้ reflex ไว้ไว้น่ะ ไหนวะ
ไหนวะ
ซ้ายเปล่า อุ้ยนี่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 
เฮ้ย
เนี่ย
เฮ้ยมันเยอะจังวะทุกคน
เออ
เฮ้ยเมื่อไหร่จะจบอ่ะผมกลัวนะเนี่ย เฮ้ยรอด
รอด ได้โปรดตบมือเป็นกำลังใจให้พ่อแบงค์หน่อย
ขอบคุณมากใครดูฝากกดไลค์ด้วยนะครับ
เฮ้ยกลับมาเป็นปกติแล้วอ๋อยังว่ะ
อุ้ยมันก็ยังไม่ปกติอ่ะทุกคน
เอ้าแล้วสรุปคือ
มันยังแบบกลับด้านอยู่อ่ะ
แล้วเราต้องเล่นเกมแบบนี้หลายๆรอบเหรอ ตายนะอย่างเงี้ย
โอ้โหตายแล้ว
เฮ้ยนี่ไงมีทางไปอยู่อะ
ไปเลยป่ะ
ไปเลยเชื่อผม
ออกเลยนะ
เออ
ออกแล้ว
ออกดิ
รอไอ้ไล่ลาโอเคทุกคน
รอไอ้ไรอะ
หนีจากเพื่อนที่แย่ที่สุดตอนนี้เรา โอ้โหตกใจเลยเห็นชั้นศูนย์ศูนย์ศูนย์
โอ้ เออสองร้อยละ
ตอนนี้เราอยู่ที่ชั้นสองร้อยแล้ว
อ่าโอเค
สองร้อยตอนนี้มันเป็นห้องเฮ้ย
ห้องอะไรอ่ะ
มันกลายเป็นห้องพยาบาลว่ะ
ห้องเนิร์ดห้องเนิร์ด
เอาไว้แบบว่ารักษาใครจะเออท้องเสียขี้แตกป่วยเป็นไข้เป็นหวัดนะครับ
อืมปวดขามานอนได้ไหม
ปวดขาได้แบบใครบางทีไม่ได้ทำการบ้านมาก็แอบมานอนที่ห้องพยาบาลก็ได้
ประมาณนี้เลยอ้าวฉันจะทำบ่อย
ตอนเด็ก
อ่ะประมาณนี้
ครับผม
ยอมรับซะด้วยนะไม่ปฏิเสธเลย
อ่าใช่ถูกต้อง
ฮ่าฮ่ารู้เรื่อง
โอเคเราไปกันที่ชั้นต่อไปครับ
ไปครับ
สองศูนย์ศูนย์หนึ่ง
อ่า
จัดมาเลยพี่ชายนายเจลปัดถึงแก๊สปัดถึงแก๊ส
แก
โอเค มันมีอะไรที่มันผิดปกติหรือเปล่าที่นี่นะนะพี่ชายบอกหน่อยไหน บอกหน่อยได้ไหม
อืม
บอกไม่ได้เลยเหรอคะ จะเก็บความลับเอาไว้คนเดียวเลยเหรอคะเนี่ย
อ่า
ผมไม่เห็นว่ามันจะมีอะไรที่มันผิดปกติแม้แต่อันนี้ชื่ออะไรนี่ อีได
อีไดอีไดอีได
อีเดเจ
ฮะ
อีเดเจ ไม่มีอะไรเลยเนี่ย
<laughs> ปกตินะ
ข้างนอกก็ไม่มี อะไรเขียวๆวะ
เฮ้ยแสงแสงอะไรเขียวๆตะไคร่ขึ้นตะไคร่ขึ้นกระจกเหรอ
ปกติดี ไม่มีอะไรเลย โอเคผมคิดว่า
อะไรครับ
เราไปกันเลย
ไปไหน
ไปชั้นต่อไปสองศูนย์สองเลยทุกคนมาดูกันถูกหรือไม่
เอ๋
ถูกหรือไม่ ถูกหรือไม่ถูกหรือไม่เอ้าถูกหรือไม่แท้แดน ทำไมโทรศัพท์อ๋อเอาเมื่อกี้มันโทรศัพท์เหรอวะ
ไหนอะ
โทรศัพท์อะไรก็ไม่รู้อ่ะมันมีโทรศัพท์อะไรอ่ะ
โทรศัพท์สุกุรุย
telephone เหรอ
เออ
iPhone เหรอหรือว่าอะไรหรือว่าเรียวมี หรือว่าซัมซุงโทรศัพท์อะไรใครเห็นบ้าง
อืม เออ โทรศัพท์ Google
คืออะไรโทรศัพท์ Google วะ
ไม่รู้จักเหรอ
มีด้วยเหรอ
มี
โอเคไหนดูนี้มีอะไรไหม
ไหนวะโทรศัพท์ หรือว่าคือโนเกีย เฮ้ยทำหน้าเขาเป็นไรอ่ะ
ไม่มันเป็นเงาเป็นเงา
อ๋อหน้าเป็นกะ
ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนเออนี่เหรอโทรศัพท์นี่เหรอ เออมันไม่มีเปล่าทีแรกอ่ะ
แย่แล้ว
ใช่ใช่ใช่ไม่มีทีแรกกราบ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 
กลับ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 
เป็นเป็ดเหรอ
อันนั้นมันกราบกราบกราบ ตลกอ่ะ ตลกจริง
ก็มาแทนมาเนี่ยมันตลกไทยตลกซะแล้วครับคุณผู้ชม
<laughs> ไม่ไม่ชัดเลย
สองศูนย์สอง สองศูนย์สอง
อ้าว อะไรวะ
คือโทรศัพท์มันมีอยู่แล้วเหรอ
โทรศัพท์ชู
อ๋อโทรศัพท์มันมีอยู่แล้ว
โทรศัพท์ชูวับชูวับเลย
ชูวับชูวับ
คุณจะดูทำไมอันนี้มันรอบแรก
ชูวับชูวับโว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 ไปกันต่อ ชั้นต่อไป ดูสิว่ามันจะมีอะไรที่มันเข้ามาทำให้เราปั่นป่วนหัวเล่น ชั้นต่อไป สองศูนย์หนึ่ง
เออ
มีอะไรไหม
เออ
แปลกๆอะมีไหม ยาฮู
ยูยักกะ
ยาฮู
ยะ
ไม่มีอะไรเลย
อะไรเนี่ย
อะไรอะ
เอออะไรอ่ะ
แตกๆวะ
แตกๆเออมันปกติปะ
อะไร เสียงอะไร ที่มันดังแตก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 ตึงแตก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 แตกตึงแตกตึงแตกตึงแตกแตกตึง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 ไม่เห็นมีอะไรเลยวะ
คือเงียบเหงา
เงียบ
เงียบเกินไปไปไป
เงียบสนิทไม่มีอะไรผิดปกติเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง
นอนเลยปะ นอนเนี่ยนอนนอนลงมา
ตรงไปดูไหมจะถูกไหมนี่คิดว่า
ถูกไม่ถูกให้ต่อย
ถูกครับถูกหลอก อ้าวสองศูนย์สองแล้วนะครับทุกๆคน
อ่ะเห็นไหมไม่โดน
ก็ไม่มีอะไร
ตัวอะไรวะ ตัวอะไรเดสกาเฮ้ยไอ้นี่ไง
ตัว
สลามอ่ะ
โปลิงเหรอ
เออโปลิงโปลิง
โดนได้ปะวะอุ้ย อ้าว
ว้าวเอ็ดหนามาเขียนว่า เอส ซี พี อะไรอ่ะสามเก้าศูนย์
S เอส ซี พี เก้าเก้าเก้า
วายน่ากลัว
คนมันโมโหแล้ว
โมโหมันน่ารักมากทางโน้นทางโน้น
ไปทางไหนไปทางไหน
น่ารักมากเออจริง
อุ้ยอะไรวะ
อยากกินอ่ะ จะอร่อยอร่อยทุกลิ้นเปล่า
มันไม่ใช่เยลลี่ยุทธเมืองสุรินทร์
<laughs> ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่
<laughs> โอเค
โอเคสองศูนย์สามทุกคน มีอะไร
อะไรวะ
กดข้อใดข้อหนึ่งต่อไปนี้ไม่ถูกต้อง monster มีรอยสักดอกไม้กดข้อใดข้อหนึ่งเกี่ยวกับเลขที่ไม่ถูกต้อง สาม ดี เอ็น เอ โครโมโซม เอ็กซ์ หนึ่ง วาย หนึ่ง คืออะไรคุณกำลัง ช่วยใครคืออะไรอ่ะ
คือเราต้องเรียกว่าเราจะช่วยใครอ่ะ
เออ หุยต้องเลือก เลือกใครอ่ะ
ดูดูก่อนดีอ่านดีๆอ่านดีๆ monster มีรอยสักดอกไม้เราต้องดูว่าตัวไหนมีรอยสักดอกไม้
อยู่ไหนอะรอยสัก
ดูดีๆดิ
ดูดิดูดิเฮ้ยสิบสี่วิ
ดูหลังก็ดูเข้าไปดูข้างหลัง
เฮ้ยต้องเลือกแล้วว่ะ
ดูดิไม่ถอยมาถอยมาอย่ารีบดิเราค่อยๆอ่าน
หก
จะมันโอ้โหเราไม่อ่านละเฮ้ย
ห้า สี่สามเลือกเลือกสักอันหนึ่งสีแดง
โอ๊ยอย่าทำหนู
ว้าย โอ้ย ไอ้หนูปล่อยพี่ปล่อยหัวหัวเองมันโตจังวะ
อ๋อ เออเดี๋ยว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 
ทั้งวันอะทั้งวันอะ
ทั้งวันละหวาเดียวคิดว่ากว่าก็ไม่เห็นไหม
เตดเตดเตดหุยหุยมันโตไอ้นี่มันโตไวว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยโตไวจังวะ
เฮ้ย เฮ้ยน้อง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมวิ่งไวอ่ะ
น้อง
เฮ้ยเฮ้ยโตไวจังวะ
น้อง
ว้า
น้อง
ว รอดวะเอ้ารอดได้ไงอ่ะ รอด
หรือว่าเลือกยังไงก็ผิด
ไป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 ผิดปกติหรือต้องปกติวะ
ผิดปกติผิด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 
ใครต่อไปเราต้องเลือก ผู้ชาย
ไป
เมื่อกี้คุณไม่อ่านดีๆไง
ไม่รู้ผมตื่นเต้นมันตัวหนังสือมันยาโครโมโซม
เออ
X X Y อะไรไม่รู้
คุณไม่เคยเรียนเหรอ
เมื่อดูคุณอย่าขยับ
เอาแล้วใครขยับเป็นเกย์เหรอ ก็ว่าหรอวะ
ดารุมะ
ใช่เหรอ
เออ
เฮ้ยไอ้นี่พี่นี่พี่เขานี่หว่า
だるまさんが転ん
เฮ้ย คล้ายๆโกโกวานะครับทุกคนโอ้ยหันมาหัวระเบิดอุ้ยกลายเป็นลูกแก้วเลย
ไอพี่คนนั้นนี่หว่าไอพี่ที่นั่งอยู่อะ
ใช่เหรอ
เออเขามาเล่นด้วยเหรอ
โอ้ my god
เกมอะไรวะเนี่ย นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย คือมันเล่นไงอะ
โอเค
だるまさんが転んだ。
คล้ายๆ
เอ๊ะเราแค่นิ่งในเกมไม่ใช่เหรอ
だるまさんが転んだ。
หนึ่งสองสามสมรุปตะ
กระกระ
โอเคทุกคน ไป
だるまさんが転んだ。
เกือบ
ไป
だるまさんが転んだ。
ไป
だるまさんが転んだ。
遊ぼうぜ。
มีดวงตาเพิ่มเหรอ
だるまさんが転んだ。
ทำไงดี เราต้องไปแตะตัวมันหรือเปล่า
だるまさんが転んだ。だるまさんが
ขอจับหน่อย
เอ้า
転んだ。
เอ้า เอ้าอะไรอะ
คืออะไรอ่ะ
だるまさんが転んだ。
ตาย
เอ้าทำไมอ่ะแล้วมันให้ทำอะไรอ่ะ
ไม่รู้ เอ้าตื่น
だるまさんが
あそぼうぜ。
転んだ。
เออสาทุกคนตอนนี้เราใกล้เข้ามาแล้วนะ
อ่าใกล้แล้วใกล้แล้ว
อีกแค่นิดเดียวครับ
จุดเดียวอย่าเข้าไปใกล้วิ่งออกขวาไปเชื่อผม
だるまさんが転んだ。
โอเคออกขวานะออกขวา
พยายามอย่าไปใกล้มันมากๆ
だるまさんが転んだ。
เฮ้ยแต่มันมีลูกตาเล็กๆด้วยอ่ะผมว่ามันเกี่ยวนะ
อย่าไปโดนดิ
だるまさんが転んだ。
โอ้โหดูดิสายตามันดุกดิกเลยอ่ะ
だるまさんが転んだ。
วิ่งวิ่งออกขวาไปอย่าอย่าอย่าไปโดนมันนะ
だるまさんが転んだ。だるまさんが転んだ。
เฮ้ยรอดแล้ว
อ่าคิดว่าจะแน่คิดว่าจะแน่
だるまさんが転んだ。
คิดว่าจะแน่ว่ะคิด
ไปแล้วทุกคนโอเค
ไปแล้วไม่อยู่แล้ว
ฉันออกไป
だるまさんが転んだ。
ไป
อุ้ยรอดแล
รอด้รอดรอดมารอดมา
ว ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ชั้นสามร้อยแล้วครับทุกคน
อ่าโอเคเฮ้ยอันนี้ฉันอะ
อุ้ยนี่เป็นห้องเรียนแล้วว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
วันที่พี่เรียนเรื่องอะไรอะ
พี่ชายนั่งงี้เลยเหรอ โอเคทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์นะ
อ่าฝากด้วยครับผม
เดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับนะตอนต่อไปนะครับฝากทุกคนคอมเมนต์ด้วยนะว่าอยากให้เล่นต่อจะได้มีกำลังใจ
อ่าฝากกดไลค์ด้วยฝากกดไลค์ด้วยนะ
ไปทุกคน เจอกันเจอกันไปแล
เจอกันบ๊ายบ้าย
ว